แอฟนนกุลช็อตเดินจับมือกันหวานแบบธรรมชาติมาก คนดูคลิปยังเขินแทน หวานแบบถี่ๆกันไปเลยค่ะสำหรับช่วงนี้ของคู่รักนางเอกสาว แอฟ ทักษอรที่ก่อนหน้านี้เพิ่งควงหวานใจนนกุลชานนไปงานประกาศรางวัลที่มาเก๊าและล่าสุดนั้นก็ยังมีงานคู่ที่เมืองไทยอีก เรียกว่าทั้ง lucky in game และก็ lucky in love จริงๆค่ะ กับงานล่าสุดในการเปิดตัว One Bangkok ที่เห็นลุคสวยและแอบเซ็กซี่ของแอฟ ทักษอรมาในชุดเดรสเปิดไหล่โชว์ผิวสวยๆ แถมยังแอบเซ็กซี่เล็กๆด้วย ส่วนนนกุลนั้นก็หล่อทะลุเฟรม สวยหล่อเหมาะสมกันจริงๆค่ะ ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ว่าทำไมแอฟนนกุลต้องตัวติดกันตลอดแบบนี้ โดยเฉพาะช็อตที่นนกุลคว้ามือของแอฟ ทักษอรจับมือแล้วเดินไปด้วยกันที่แฟนคลับแชร์ต่อๆให้ได้ฟินกันไปด้วยต้องบอกเลยค่ะว่าคู่แอฟนนกุลนับวันยิ่งหวานมาก และเป็นความหวานที่ดูธรรมชาติกันแบบสุดๆ ส่วนแฟนคลับนั้นก็กรี๊ดกันหนักมาก ดูไปก็เขินไปทำเอาแฟนคลับเนี่ยถึงกับต้องวนดูเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้หวานถี่มากค่ะคู่นี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ